เงินก้อนใหญ่ของคนวันเสาร์วันที่ 16 เมษายนนี้เป็นอย่างไร ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ ถ้าชอบก็กดสี่เหลี่ยมเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ คนวันเสาร์คะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบรางวัลใหญ่ให้กับคุณแล้วนะคะ ความสำเร็จ ความโชคดีกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ คุณจะได้รับการสนับสนุน คุณจะได้เงินที่คุณรอคอยมานานแล้ว หนี้สินต่างๆ ที่คุณมีมันก็กำลังจะหมดไปค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ คุณจะค้นพบวิธีทำให้ชีวิตของคุณมันมีความสุข แล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ คุณมีความขัดแย้งในตัวเอง ระหว่างอารมณ์กับความรู้สึก ซึ่งมันส่งผลทำให้คุณเนี่ยเครียดและกังวลค่ะ คุณกำลังกังวลเรื่องการเงิน เรื่องรายจ่ายและหนี้สินต่างๆ คุณสามารถเอาชนะปัญหาการเงินได้ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นและสติปัญญานะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ คุณมีโชค คุณจะได้ค้นพบวิธีการใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเข้าสู่เส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย เพียงแต่คุณต้องเชื่อมต่อพลังของคุณกับพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ค่ะ ช่วงนี้คุณมีความขัดแย้งระหว่างอารมณ์กับความรู้สึก คุณกังวล คุณเครียด คุณมองไม่เห็นทางรวยอะสาเหตุเพราะคุณหมดพลัง และการที่คุณหมดพลังเนี่ยมันส่งผลถึงเงินก้อนใหญ่ที่คุณจะได้แบบรัวๆ มันก็เลยได้แบบช้าๆค่ะ ถ้าคุณต้องการสร้างพลังและมีความชัดเจนในการแก้ปัญหาทางการเงิน เพื่อให้ได้เงินก้อนใหญ่ๆ แนะนำนะคะ คนวันเสาร์ให้สวดคาถาเงินล้าน 11 จบก่อนนอนค่ะ แต่ถ้าคุณต้องการจับเงินล้านแบบมั่นใจว่าได้แน่ๆ ได้ชัวร์ๆแบบไม่เครียดไม่กังวล ให้สวดคาถาเงินล้าน 108 จบนะคะ ให้คุณใช้สร้อยประคำยูคาไนท์เป็นสื่อเชื่อมพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพลังในตัวคุณค่ะ จะทำให้คุณเนี่ยจับเงินล้านและดึงดูดเงินก้อนใหญ่ที่คุณต้องการได้เร็วขึ้น ไม่เครียดด้วยไม่กังวลด้วย ได้เงินแบบง่ายๆด้วย เลขนำโชคของคนวันเสาร์ก็คือเลข 6 เลข 8 และเลข 7 ค่ะ ขอให้คนวันเสาร์โชคดีในวันที่ 16 เมษายนนี้นะคะ